กลางทุ่งนาบ่ายแก่ๆ แสงแดดส่องผ่านยอดต้นข้าวเขียวขจี ลมพัดเอื่อยๆ เงาของหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างกระท่อมไม้ริมทุ่ง เธอชื่อนวล หญิงวัยสามสิบกลางๆ นั่งเงียบๆ มองดูลูกชายวัยสี่ขวบ ที่กำลังวิ่งไล่จับแมลงอยู่ไม่ไกล ใบหน้าที่เคยงามจับใจ ยามนี้มีแต่เหงื่อไหล หอบเหนื่อยจากการทำงานบ้านและเลี้ยงลูก ท้องลาย แขนขาใหญ่ อกแฟบ รอยยิ้มยังคงมีให้ลูกเสมอ แต่นวลรู้ตัวดีว่าเธอไม่ใช่สาวบ้านนาที่ใครๆเอ่ยชมอีกต่อไป เสียงจากในความทรงจำดังขึ้นมา นวลเอ้ย ลูกแม่ตวน คนเขามองกันตาเป็นมัน ถ้าเลือกได้ เลือกคนที่รักเจ้าจริงๆเด้อ ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อน นวลเป็นสาววัยยี่สิบ หน้าหวาน ผิวเนียน ผมยาวดำขลับ เวลาเดินตลาดทีไร พ่อค้าแม่ขายต้องชะโงกหน้าออกมาดู ใครๆก็ว่าเธอสวยเหมือนนางในฝัน ฉากในตลาดหมู่บ้านเมื่อสิบปีก่อน โอ้ยนางนวล เอ็งสวยขึ้นทุกวัน จะมีผัวเมื่อไหร่ละเนี่ย นวลหัวเราะเขิน โธ่แม่จ๋า พ่อแม่ยังไม่ให้แต่งเลย ชายหนุ่มคนหนึ่งแซว ถ้าแต่งเมื่อไรบอกพี่นะ จะไปขอแม่เจ้าทันที นวลยิ้มให้คนทั้งตลาด แต่ไม่เคยชายตาให้ชายคนใดเป็นพิเศษ จนกระทั่งเธอเจอกับยอด หนุ่มชาวนาผิวคล้ำ ร่างกำยำ ไม่หล่อแต่ขยัน ยอดมักจะส่งข้าวส่งน้ำให้แม่ที่ตลาด เป็นคนพูดน้อย แต่สายตาเขามองนวลอย่างมีมารยาทและจริงใจ นางนวล ยอดมันมาช่วยงานแม่ทุกวันนะ เห็นไหมล่ะ ผู้ชายแบบนี้สิ น่าคบกว่าไอ้หนุ่มแต่งหล่อพวกนั้น หนูรู้ค่ะแม่ หนูชอบคนขยัน หนูไม่ชอบคนแต่พูดสวยๆ แล้วทำตัวเละเทะ ไม่นานนัก ยอดก็แอบเก็บเงินซื้อกำไลเงินเส้นเล็กๆให้ ยอดยื่นกำไลให้แบบเขินๆ เออ เอาไว้น้องนวลใส่เล่นนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร นวลยิ้มเขิน ขอบคุณพี่ยอดมาก นวลชอบ ชอบมากเลยค่ะ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความรักเล็กๆ กลางทุ่งนา ไม่หวือหวาแต่แน่นแฟ้น ตัดกลับมาปัจจุบันที่กระท่อมปลายนา นวลลุกขึ้นเดินกลับบ้าน พร้อมลูกชาย วิ่งถือห่อของกินที่ยายต่วนให้มา แม่แม่หนูได้ข้าวต้มมาจากยายต่วน แม่กินก่อน นวลลูบหัวลูก ลูกกินก่อนเถอะ แม่ยังไม่หิวจ้า แม้ชีวิตจะไม่ได้สวยงามอย่างในฝัน แต่ความรักของลูกๆ ก็ยังเป็นพลังให้เธอมีแรงเดินหน้าต่อ แม้ยอดจะไม่ใช่ผู้ชายที่โรแมนติกอีกต่อไป เขาเหนื่อยจากงาน และบางครั้งก็พูดจาแสบๆกับเมีย แต่เธอก็ยังจำได้ดี เขาคือคนที่เธอเลือก เธอเลือกเพราะหัวใจ ไม่ใช่รูปลักษณ์หรือคำหวานที่จางหาย คืนนั้น ขณะนวลซักผ้าใต้แสงตะเกียง ยอดนั่งซ่อมตะกร้าข้างๆ นวล เมื่อก่อนนี้ข้ายังจำได้อยู่เลย เจ้าใส่เสื้อสีฟ้า ผมเปียสองข้าง เดินมาหัวตลาด คนทั้งตลาดมองตาค้าง นวลยิ้มบางๆ แต่สุดท้ายก็มาเป็นเมียชาวนาธรรมดาธรรมดานะจ๊ะ เมียข้าไม่ธรรมดา ถึงจะอ้วน จะดำ หรือเหนื่อยแค่ไหน ก็ยังเป็นแม่ของลูกข้าอยู่ดี นวลชะงักไปเล็กน้อย น้ำตาเอ่อในตา เธอไม่เคยต้องการคำหวาน แค่คำว่าเห็นค่าก็เพียงพอแล้ว ยามเช้าในหมู่บ้านเงียบสงบ ไก่ขันเสียงดัง นวลตื่นก่อนทุกคนเช่นเคย ต้มน้ำ ล้างผัก หุงข้าว เตรียมของให้ลูกไปโรงเรียน เสียงจ๋าลูกสาวคนโตดังขึ้นจากหลังบ้าน แม่แม่หนูใส่กระโปรงตัวนี้ดีไหม เอาที่หนูชอบเลยลูก รีบกินข้าวด้วยนะ เดี๋ยวจะสาย นวลหันกลับไปดูหม้อต้มแกง มือยังคงหยิบผัก หั่นหมู ร่างกายของเธอใหญ่ขึ้นกว่าสมัยสาวๆ พุงล้นผ้าถุง ต้นแขนหนา เสื้อผ้าที่เคยใส่สบายๆ เริ่มแน่นไปทีละชิ้น เสียงฝีเท้าหนักๆ เดินลงบันไดบ้าน ยอด สามีเธอ เดินมาอย่างงัวเงีย ถอดเสื้อผ้าดบ่า และพูดทันทีที่เห็นสำรับกับข้าว อีกแล้วเหรอ แกงเหลืองอีกละ ไม่มีอย่างอื่นมั่งหรือว่านวล พี่จ๋า ของในสวนก็มีเท่านี้จ้ะ เดี๋ยวแม่จะปลูกพริกกับมะเขือเพิ่ม ยอดจิ้มข้าวในจาน ข้ากินเบื่อจะตายอยู่แล้ว วันหลังไปถามบัวสายหน่อยสิ เขายังทำกับข้าวอร่อยกว่านี้อีก คำนั้นเหมือนมีดกรีดใจ นวลเงยหน้าช้าๆ แววตาเจ็บซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มจางๆ แล้วพี่เคยถามบัวสายไหม ว่าเธอตื่นตีห้า ล้างจาน ถูบ้าน หุงข้าว ส่งลูกแล้วยังต้องกลับมาทำสวนอีก เออเออ ข้าแค่พูดเฉยๆ ไม่ต้องประชดหรอก นวลไม่ตอบ เธอหันไปตักข้าวให้ลูก มือที่สากหยาบจากงานบ้านสั่นเล็กน้อย เวลาผ่านไปจนเย็น แสงแดดโรยแสง นวลยืนตากผ้าหลังบ้าน ได้ยินเสียงพูดคุยจากรั้วบ้านถัดไป บัวสายหัวเราะเสียงใส ยอดยืนคุยข้ามรั้ว มือข้างหนึ่งถือเสียม อีกข้างหนึ่งเช็ดเหงื่อ พี่จะขุดตรงนี้ให้บัวจริงๆหรือคะ เกรงใจจังเลย ไม่เป็นไรหรอก คนกันเอง ทำแป๊บเดียว นวลยืนฟังเงียบๆ ไม่พูดอะไร กลับเข้าบ้านอย่างไม่อยากมองภาพตรงหน้า กลางคืน นวลนั่งซักผ้าคนเดียวใต้แสงตะเกียง จ๋าเดินมาหาเธอ หย่อนตัวลงนั่งข้างๆ แม่จ๋า หนูเห็นแม่ร้องไห้เมื่อกี้ แม่เป็นอะไรหรอ นวลยิ้มจางๆ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะลูก แม่แค่คิดถึงตอนแม่ยังสาวน่ะ หนูว่ายังไง แม่ก็สวยที่สุดนะ ถึงแม่จะอ้วน หนูก็รักแม่ที่สุดเลย นวลกอดลูกไว้แน่น น้ำตาไหลเงียบๆ วันต่อมาขณะยอดกลับจากนา เจอบัวสายอีกครั้ง พี่อย่าลืมนะ พรุ่งนี้ช่วยแบกฟางให้บัวหน่อย ยอดหัวเราะ ได้สิ ได้สิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่างพอดี พอกลับถึงบ้าน เห็นนวลนั่งซ่อมเสื้อผ้าลูกๆอยู่เงียบๆ ยอดมองแล้วรู้สึกขัดหูขัดตา เออ ข้าจะไปช่วยงานบัวสายพรุ่งนี้นะ นวลเงียบก่อนตอบ ช่วยคนอื่นได้ แต่อย่าลืมว่าลูกเรายังไม่มีรองเท้าใส่ไปโรงเรียนนะจ๊ะพี่ ยอดชะงักไปแวบหนึ่ง หยิบขันน้ำขึ้นดื่ม ไม่พูดอะไรต่อ รุ่งเช้าของวันใหม่ ฟ้ายังไม่สว่างดี นวลก็ลุกจากที่นอน เสียงไก่ขันแว่วๆ มาจากท้ายหมู่บ้าน เธอขยับร่างอวบที่ปวดเมื่อยทุกข์จากงานหนักเมื่อวาน ล้างหน้า หาบน้ำ ต้มน้ำหุงข้าว นวลพึมพำกับตัวเอง ตื่นก่อนฟ้าอีกนะเรา ยังดีที่ลูกยังนอน เธอลงมือทำทุกอย่างตามหน้าที่ของแม่บ้านคนหนึ่ง ทั้งซักผ้าปัดกวาดล้างจาน แล้วรีบไปดูสวนหลังบ้านที่กำลังมีแมลงมากินผักบุ้ง นี่จะกินกันไม่เหลือเลยหรือไง ปลูกแทบตาย มือที่หยาบกร้านจากการทำงานไม่เคยหยุด แม้ร่างกายจะล้า ใจก็ยังมุ่งมั่นเพื่อบ้านและลูก สายหน่อย ยอดตื่นขึ้น เดินลงจากบ้านแบบงัวเงีย เสียงบ่นประโยคแรกก็ดังขึ้น เมื่อไรจะทำไข่เจียวแบบที่ข้าชอบสักทีวะ แกงเดิมๆทุกวัน เหม็นกลิ่นน้ำปลาจะตายอยู่แล้ว พี่ ไข่มีแค่ฟองเดียว นวลเลยเก็บไว้ให้ลูกกินก่อน เดี๋ยววันไหนไปตลาดค่อยไปซื้อเพิ่มนะจ๊ะ ยอดเหลือบตามองเมีย เออเออ ตามใจเถอะ เขานั่งกินข้าวเงียบๆ สายตากวาดมองนวลที่นั่งล้างผักอยู่ตรงขอบครัวอย่างไม่พอใจนัก และพูดขึ้นเบาๆ แต่แสบลึก แต่ก่อนนะ เจ้าใส่เสื้อคอกระเช้าสีชมพูนั่น เดินตลาดที คนมองทั้งซอย เดี๋ยวนี้เห็นแล้วเบื่อ นวลชะงักมือที่กำลังล้างผัก น้ำตาซึมแต่ไม่หันไปตอบ ถ้าแต่งกับบัวสาย ป่านนี้ข้าคงไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้แล้วมั้ง อย่างน้อยก็มองแล้วสบายตา คำพูดนั้นเหมือนซ้อนกระแทกลงกลางอก นวลไม่พูดอะไร กลืนก้อนสะอื้นลงคอ แล้วลุกขึ้นเดินเข้าไปบ้านช้าๆ กลางวันนวลหอบผ้าไปซักที่ลำห้วย จ๋าเดินตามมา แม่จะไปไหนหนูช่วยไหม นวลฝืนยิ้ม ไม่เป็นไรจ้ะลูก หนูดูน้องไว้นะ แม่รีบไปเดี๋ยวเดียวกลับ ระหว่างซักผ้า นวลนั่งมองเงาตัวเองในน้ำ ใบหน้าที่เคยใสเปล่งปลั่ง บัดนี้มีแต่รอยเหี่ยวย่น ร่างอวบใหญ่จนผ้าถุงแทบพันไม่มิด นวลพึมพำเบาๆ ทำดีแทบตาย กลายเป็นอีอ้วนในสายตาเขา น้ำตาไหลช้าๆ ปะปนกับน้ำลำห้วย จัดแต่ก็ไม่เย็นเท่าใจสามี เย็นวันนั้นยายต่วนมาหานวลที่บ้าน ไอ้นวล เอ็งกินข้าวกินปลาอย่างลูก นวลพยายามยิ้ม ยังเลยจ้ะแม่ เดี๋ยวขอเช็ดตัวให้เปียกก่อน ยายต่วนมองลูกสาวด้วยสายตาอ่อนโยนและพูดเบาๆ เอ็งมันก็ดีเกินไป รักบ้านรักผัว รักลูก จนลืมรักตัวเอง มันถึงได้กล้าพูดจาทำร้ายใจเอ็งได้แบบนี้ นวลน้ำตาไหล หนูผิดเองแม่ หนูมันอ้วน หนูมันไม่เหมือนเมื่อก่อน อ้วนไม่อ้วนมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่คนที่เห็นแค่รูปร่าง แล้วลืมวันเวลาที่เคยมีร่วมกันต่างหากที่ใจแคบ กลางคืนวันนั้น นวลนั่งเงียบอยู่ปลายเตียง มองลูกทั้งสองคนหลับสนิท ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม แม้หัวใจจะปวดร้าว นวลพูดกับตัวเอง อย่างน้อยแม่คนนี้อาจจะไม่สวยเหมือนเมื่อก่อน แต่แม่รักลูกที่สุดในโลกเลยนะ แดดยามบ่ายร้อนอบอ้าว นวลเดินถือกระบุงใส่ผักบุ้งจะไปส่งยายต่วนที่ท้ายหมู่บ้าน ระหว่างทางเธอได้ยินเสียงกลุ่มแม่บ้านนั่งเย็บผ้าใต้ถุนบ้านคนหนึ่ง เสียงหัวเราะคิกคักดังขึ้น พร้อมบทสนทนาแสบๆที่ลอยมากระทบใจ เอ้ย พวกเอ็งเห็นยอดเมื่อกลางวันไหม เห็นสิวะ เดินแบกเสียมเข้าบ้านบัวสายอย่างกับผัวเขาแน่ เออ ขุดดินให้เขาทั้งแปลง สงสัยอยากปลูกผักด้วยกันแล้วละมั้ง <laughs> เสียงหัวเราะดังกระแทกเข้าหูนวลเต็มๆ เธอหยุดฝีเท้าในเงาไม้ ใจสั่นรู้สึกเย็นวาบที่กลางอก เธอไม่ได้ตั้งใจฟัง แต่มันก็เข้ามาเอง นวล มันเคยสวยก็จริง แต่เดี๋ยวนี้เห็นแล้วนึกว่าแม่เฒ่าลูกอ่อน ใครจะอยากอยู่วะ นวลเม้มปากแน่น มือที่ถือกระบุงแน่นจนเส้นเอ็นปูด เมื่อกลับถึงบ้าน เธอเห็นยอดนอนหลับสบายอยู่บนแคร่หน้าบ้าน เสื้อเปื้อนดินเหงื่อซึมตามร่างกาย นวลใจเต้นแรง ถามอย่างระมัดระวัง พี่ไปไหนมาเหรอจ๊ะ เห็นชุดเลอะๆ ยอดขยับตัวแล้วหาว ไปช่วยบัวสายขุดดินที่หลังบ้านนะ เขาขอให้ช่วยปลูกตะไคร้ นวลพยายามยิ้ม บัวสายไม่มีญาติเลยหรอ ถึงต้องให้พี่ช่วยทุกเรื่อง ยอดน้ำเสียงเริ่มหงุดหงิด อ้าว ก็บอกว่าเขาขอช่วย ข้าก็ช่วยไป แค่นี้จะคิดมากอะไรนักหนา คำตอบนั้นเหมือนตอกย้ำความรู้สึกในใจนวล เธอหันหน้าไปอีกทาง กลั้นน้ำตาไว้อย่างยากลำบาก คืนนั้นนวลนั่งเย็บเสื้อให้ลูกข้างตะเกียง เสียงหัวใจเต้นแผ่วเบา เธอนั่งนิ่งอยู่นาน จนยายต่วนเดินเข้ามาหา แม่ ถ้าผัวไปช่วยหญิงอื่นทุกวัน แม่ว่ามันยังรักเมียอยู่ไหม ยายต่วนถอนหายใจ ลูกเอ้ย บางทีคนเราก็ต้องเผลอใจไปเพราะความใกล้ แต่ถ้าเมียมัวแต่เงียบไม่พูด ไม่แสดงออกให้เขารู้ว่าลูกเจ็บ เขาก็จะนึกว่าเมียไม่รู้สึกอะไร นวลเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาสั่นไหว นวลไม่อยากเป็นเมียขี้หึง แต่ก็ไม่อยากกลายเป็นคนที่ผัวไม่เห็นค่า วันต่อมา นวลเดินผ่านหน้าบ้านบัวสาย เห็นหญิงสาวร่างระหงกำลังรดน้ำต้นไม้ ยิ้มหวานให้ทุกคนที่เดินผ่าน บัวสายหันมาเห็นนวลพอดี นวลจ๋า เมื่อวานพี่ยอดขุดดินให้บัวเยอะเลย ฝากขอบคุณเขาด้วยนะ นวลพยายามยิ้มตอบ ทั้งที่ในใจเหมือนถูกตบหน้า จ้ะ ดีแล้วล่ะ มีคนช่วยก็ดี จะได้ไม่เหนื่อย เย็นวันนั้น นวลนั่งดูจ๋าเขียนหนังสือ แม่จ๋า ถ้ามีคนแย่งของที่หนูรัก หนูควรทำยังไง นวลยิ้มบางๆ ก็ต้องดูให้ดีว่าของชิ้นนั้นยังเห็นค่าเราหรือเปล่าจ้ะลูก ถ้าเขายังรักเรา เขาจะไม่ปล่อยมือไปง่ายๆ แสงแดดยามเช้าอบอุ่นอาบท้องทุ่ง นวลนั่งปอกฟักอยู่ใต้ถุนบ้าน ข้างๆมีกระมังผ้าสกปรกที่ต้องซัก และตะกร้าผักที่ต้องเก็บไปตลาด ร่างกายเธอยังใหญ่เท่าเดิม แต่ดวงตาดูเหนื่อยล้าและหม่นหมองกว่าแต่ก่อน ยายต่วนเดินเข้ามาช้าๆ มือถือยาสูบมวนเล็กๆนั่งลงข้างลูกสาว ไอ้นวล เอ็งไม่เคยหยุดเลยนะ ทำเหมือนตัวเองไม่มีหัวใจ นวลฝืนยิ้ม แม่ ถ้านวลไม่ทำ บ้านนี้จะอยู่ได้ยังไง แต่เอ็งต้องจำไว้อย่างหนึ่ง เมียก็คนไม่ใช่ควาย นวลชะงัก หยุดมือที่กำลังปอกฟัก น้ำตาซึมขึ้นมาแทนที่ขอบตา แม่ นวลมันอ้วน ไม่สวย ผัวจะไปชอบคนอื่นก็ไม่แปลกหรอก อ้วนก็มีหัวใจนะนวล เอ็งอ้วนเพราะอะไร เพราะกินเหล้าหรือเที่ยวกลางคืนก็ไม่ใช่ เอ็งจะรักเขาก็ไม่ผิด แต่มันผิดตรงที่เอ็งอะยอมจนลืมเห็นค่าตัวเอง นวลชะงักเงยหน้าขึ้นช้าๆ แม่รู้ เอ็งอ้วนเพราะท้องลูก ดูแลบ้านจนไม่มีเวลาหายใจหายคอ ไม่ได้ขี้เกียจ ไม่ได้หมกตัว แต่มันคือความเสียสละ แต่ถ้าเสียไปจนหมด จนเขาไม่เห็นค่า แบบนี้มันไม่ยุติธรรม นวลนั่งเงียบ น้ำตาคลอ เธอรู้คำพูดของแม่ไม่ใช่เพื่อด่า แต่เพื่อให้เธอตื่น คืนนั้น นวลนั่งมองเงาตัวเองในกระจกเก่าๆ ที่ข้างฝา เธอค่อยๆแกะผมที่มัดยุ่งๆออก หวีผมให้เรียบ รวบให้เรียบร้อย ทาแป้งเย็นๆบางๆ ให้หน้าดูสดชื่น นวลพูดกับตัวเองเบาๆ ไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อลูก ลูกต้องเห็นแม่เป็นผู้หญิงที่ภูมิใจในตัวเอง วันต่อมานวลเปลี่ยนผ้าถุงเก่าๆ มาเป็นผ้าถุงลายดอกที่เคยเก็บไว้นาน ใส่เสื้อสะอาด หวีผมเรียบร้อย เดินไปตลาดพร้อมลูกๆด้วยท่าทางมั่นใจ แม่ค้าคนหนึ่งทัก อ้าว นางนวล วันนี้ดูสดใสขึ้นเลยนะ ก็แค่อยากให้ลูกเห็นแม่ในแบบที่ดีขึ้นจ้ะ ระหว่างเลือกผักมีเสียงแม่ค้าคุยกันเบาๆ เมื่อก่อนว่านวลหมดสภาพแล้วนะ แต่ดูวันนี้สิ กลับมาสวยได้อยู่เหมือนกันนะยะ นวลได้ยิน แต่ไม่ได้ดีใจเพราะคำชม เธอยิ้มให้ลูกทั้งสองคนที่เดินเคียงข้าง เย็นวันนั้น ขณะนวลกำลังกรอกน้ำใส่โอ่ง ยอดเดินกลับมาจากนา มองเมียด้วยสายตาฉงน วันนี้แต่งตัวดีซะเลยนะ ไปไหนมา นวลพูดนิ่งๆ ไปตลาดกับลูก ซื้อผักซื้อผ้าให้จ๋า แต่งตัวทำไมให้มันยุ่งยาก เหงื่อก็ออก จะสวยไปให้ใครดู นวลหันกลับไปสบตา ไม่ได้สวยให้ใครดู แต่สวยให้ลูกเห็นว่าแม่ยังมีคุณค่า ยอดเงียบไม่พูดอะไร สีหน้าเริ่มแปลกใจ คืนนั้นนวลนั่งเย็บผ้ากับจ๋า แม่ หนูดีใจที่แม่ยิ้มเก่งขึ้น หนูอยากให้แม่เป็นแบบนี้ทุกวันเลย นวลลูบหัวลูกเบาๆ แม่ก็อยากให้หนูภูมิใจในตัวแม่เหมือนกันลูก บ่ายวันหนึ่ง ฟ้าครึ้มฝน เสียงฟ้าร้องดังลั่น นวลกำลังปัดกวาดลานบ้าน ขณะลูกๆทำการบ้านใต้ถุน จู่ๆเสียงคนวิ่งมาจากปลายนา นวล ยอดลื่นตกคันนา ขาพลิกเดินไม่ได้แล้ว ไปเร็ว นวลโยนไม้กวาดทันที วิ่งไปกับไอ้เทิด โดยไม่ถามสักคำ จ๋าอุ้มน้องเปียกตามมาติดๆ ตรงคันนาที่เปียกแฉะ ยอดนอนนิ่วหน้าอยู่ข้างบัวสาย มือกุมขา น้ำขุ่นโคลนเปื้อนทั้งตัว บัวสายตกใจ ดีจังเลยนวลมาเร็ว พี่ยอดเดินไม่ได้เลย นวลเสียงแน่น จ๋า ลูกช่วยแม่พาพ่อกลับบ้านหน่อยนะ เธอไม่ได้พูดอะไรกับบัวสาย ไม่ถามว่าทำไมถึงไปช่วยขุดนาให้ ทั้งที่ฝนกำลังมา ไม่ต่อว่าไม่ประชด มือใหญ่ที่หยาบกร้านของนวลยื่นให้ยอดพิงไหล่พากลับบ้าน เธอประคองสามีอย่างเงียบๆ จ๋าจูงน้องตามหลัง แม่ลูกสามคนเดินท่ามกลางสายฝนที่เริ่มตกโปรยปลาย คืนนั้น ยอดนอนหนุนหมอนอยู่บนเสื่อใต้แสงตะเกียง นวลต้มน้ำร้อนเช็ดตัวให้ ผสมน้ำมันสมุนไพรนวดขาให้เบาๆ โอ้ยเบาๆหน่อยนวล เจ็บไปหมด เจ็บก็ต้องอดทนเอา เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะไปเก็บใบยอมาต้มให้ ถ้าไม่หายต้องไปหาหมอ ยอดหลบตา ข้าขอโทษนะนวล นวลชะงักมือไม่พูดอะไร เธอแค่เปลี่ยนผ้าห่มให้เขา แล้วหันไปเรียกลูกๆ จ๋า เปียก มานอนข้างแม่ เดี๋ยวพ่อจะได้พักเงียบๆ เด็กทั้งสองวิ่งเข้ามากอดแม่ จ๋ากระซิบเบาๆ แม่เก่งที่สุดเลย แม่ไม่โกรธพ่อแล้วหรอ แม่โกรธก็ไม่ได้ช่วยให้พ่อหายไวขึ้นนี่ลูก หลายวันผ่านไป ยอดยังต้องนอนพัก นวลคอยเช็ดตัว ทำกับข้าว หาหญ้าให้วัว และยังต้องดูแลลูกตามเดิม ไม่มีคำบ่น ไม่มีสีหน้ารำคาญ เช้าวันหนึ่ง ยอดตื่นขึ้น เห็นนวลกำลังหาบน้ำจากบ่อ เด็กๆช่วยเก็บผัก เงียบสงบและอบอุ่น เขาหลับตาแน่น น้ำตาค่อยๆซึมออกมา คืนนั้น หลังลูกหลับหมด ยอดเอ่ยเสียงเบาๆ นวล ข้ารู้ว่าข้าทำตัวแย่กับเจ้า แต่วันที่ล้มลงนั่น ข้าคิดถึงแค่เจ้า นวลเงียบ ข้ารู้ว่าไม่มีใครทนอยู่กับข้าได้นอกจากเจ้า แล้วเจ้าไม่เคยเอาคำว่าอ้วน หรือเก่ามาต่อรองเลย พี่ลมเจ็บ ถ้าแม่ลูกจะทอดทิ้งก็ไม่ใช่คนแล้วล่ะพี่ ข้าสำนึกแล้วนวล จากนี้ไปข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าเสียใจเพราะข้าอีก เงียบอยู่อึดใจหนึ่ง นวลยื่นมือไปจับมือเขาเบาๆ ไม่มีคำพูดหวาน ไม่มีแสงสะอื้น แต่แววตาทั้งสองคนบอกทุกอย่างแล้ว เช้าตรู่วันหนึ่งในฤดูหนาว หมอกบางคลุมทั่วหมู่บ้าน เสียงไก่ขันแว่วมาแต่ไกล กระท่อมไม้หลังคุ้นเคย มีกลิ่นขนมเทียนตลบอบอวน นวลกำลังห่อขนมอยู่หน้าบ้าน ข้างกายมีจ๋าช่วยพับใบตอง ส่วนเปียกนั่งร้อยดอกเข็มไว้เป็นพวงๆ แม่จ๋า วันนี้แม่จะเอาขนมไปขายที่ตลาดใช่ไหม จ้ะลูก เดี๋ยวแม่ไปตั้งแต่เช้า จะได้กลับมาหุงข้าวทันเที่ยงให้พ่อ แม่ไม่ง่วงเหรอทำตั้งแต่ตีสี่เลยนะ นวลหัวเราะเบาๆ แม่เหนื่อยก็จริง แต่แม่มีความสุขนะลูก ได้เห็นหนูช่วยแม่แบบนี้ แม่หายเหนื่อยเลย ยอดเดินลงบันไดไม้ช้าๆ ขายังไม่หายดีนัก เขามองภาพนั้นเงียบๆ ใจรู้สึกอิ่มเอมจนพูดอะไรไม่ออก เขาเดินไปหยิบใบตองมาช่วยนวลพับโดยไม่พูดมากนัก นวลเหลือบตามอง พี่จะช่วยเหรือจ๊ะ ยอดพยักหน้า ข้าช่วยไม่ได้เยอะหรอก แต่นางอยู่เฉยๆก็รู้สึกไม่ดี ทั้งครอบครัว นางล้อมวงห่อขนม ยิ้มให้กันเงียบๆ โดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆมากไปกว่านั้น สายวันนั้นนวลตั้งแผงขายขนมที่มุมตลาดใกล้รั้ววัด ขนมเทียนข้าวต้มมัด และกล้วยเชื่อมวางเรียงเรียบร้อย กลิ่นหอมหวานดึงดูดคนในตลาดให้แวะมาซื้อ แม่ค้าคนหนึ่ง นางนวลขนมนี่ทำเองหรือ หอมดีแท้ จ้าทำกับมือตั้งแต่ตีสี่เลยนะ ข้ากินข้าวต้มมัดเจ้าทีไร นึกถึงแม่ข้าเลย แกทำแบบนี้เป๊ะ ชาวบ้านอีกคน เมื่อก่อนเอ็งหายเงียบไป แต่ตอนนี้กลับมามีชีวิตชีวาจริงๆนะนวล นวลยิ้มรับคำชมด้วยความอ่อนน้อม น้ำเสียงและแววตาของชาวบ้านไม่เหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว ครั้งนี้ไม่มีเสียงนินทา ไม่มีแววตาดูถูก มีเพียงความเคารพที่ค่อยๆกลับมา เย็นวันนั้นเมื่อกลับถึงบ้าน พบว่ารอบบ้านถูกกวาดจนสะอาดเรียบร้อย เสื่อถูกปูไว้ตรงใต้ถุน มีขันน้ำวางให้เธอล้างมือ ยอดถือผ้าขนหนู ล้างหน้าก่อนสิข้าทำกับข้าวรอแล้ว นวลตกใจ พี่ พี่ทำกับข้าว ยอดยิ้มไม่อาย ก็แค่ต้มจืดกับไข่เจียว แต่ข้าทำจากใจ นวลหัวเราะออกมาอย่างไม่อายลูก น้ำตาซึมเพราะรู้ว่าใจของยอดกำลังเปลี่ยนแปลงไปจริงๆ คืนนั้นใต้แสงตะเกียง นวลนั่งป้อนนมให้เปียก ขณะที่จ่านั่งข้างๆ อ่านหนังสือเรียน ยอดนั่งใกล้ๆ มองครอบครัวด้วยแววตาอ่อนโยน นวล ว่าไงจ๊ะพี่ยอด ข้าคิดอยู่นาน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ข้าก็ยังจะเลือกเจ้าคนเดียว นวลยิ้มบาง แต่ตอนนี้พี่ก็ยังมีโอกาสทำให้เมียพี่ภูมิใจอยู่นะ ข้าอาจไม่ใช่ผัวที่ดีตั้งแต่ต้น แต่จากนี้ไปข้าจะเป็นผัวที่เมียอ้วนคนนี้รักได้อย่างภาคภูมิใจ